สวัสดีครับครับแนะนำประเภท 1 มิตรแท้หนึ่งเดียวนะครับ เป็นป.1 พิเศษที่มิตรแท้ออกมาเพื่อลูกค้าที่ไม่ค่อยใช้รถหรือว่าใช้รถแต่ว่าปลอดภัยขับรถปลอดภัยนะครับขับไม่ได้เกิดเหตุมาหลายปีแล้วก็ไม่รู้ว่าจะจ่ายแพงกว่าไปทำไมนะครับ เรามาเลือก ทำประเภทนี้ดีกว่านะครับ เป็นป.1 เหมือนกับป.1 ทั่วไปนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าลูกค้าเป็นฝ่ายผิดลูกค้าจะต้องจ่ายส่วนแรกก่อนนะครับ ก็คือมันถ้าลูกค้าเป็นฝ่ายผิด หรือประมาทร่วมลูกค้าจะต้องจ่ายส่วนแรกในการเกิดเหตุแต่ละครั้งนะครับ จะมีระบุเอาไว้ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็คือจะมีรถเก๋งอีโก้คาร์เครื่อง 1,200 ก็เริ่มต้นที่ 9,200 บาท รถเก๋งเล็กเครื่อง 1,500 นะครับอยู่ที่ 10,400 บาท รถเก๋งกลางก็คือ 1,500 ถึง 1,600 ก็ราคา 10,600 บาท รถเก๋งใหญ่นะครับ เก๋งใหญ่ก็คือเครื่อง 2,000 ซีซีขึ้นไป ก็ราคา 14,700 บาท รถ SUV อเนกประสงค์นะครับอยู่ที่ 11,500 บาท แล้วก็รถเบนซ์ 26,900 บาทนะครับ มาดูราคานะครับ ตัวนี้ความคุ้มครองของบุคคลภายนอกนะครับเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทรัพย์สินบุคคลภายนอก รถเก๋งเล็กอีโก้คาร์เก๋งกลางนะครับอยู่ที่ 1 ล้านบาทต่อครั้ง ส่วนรถเก๋งใหญ่ รถ SUV รถเบนซ์ก็ 2 ล้านบาทต่อครั้งนะครับ คุ้มครองบุคคลในรถให้ด้วย ก็คือผู้โดยสารและผู้ขับขี่นะครับให้ 7 คน ถ้าเป็นเก๋งเล็กอีโก้คาร์เก๋งกลางก็ให้คนละ 50,000 บาท แต่ถ้าเป็นเก๋งใหญ่ SUV แล้วก็รถเบนซ์ให้คนละ 100,000 บาทนะครับ คราวนี้มาดู ราคานะครับ ราคารถเก๋งเล็กก็จะมียี่ห้อรุ่นให้เรียบร้อยนะครับ ว่าถ้าอายุรถ 1-5 ปีสามารถเลือกซ่อมห้างได้ ก็จะมี deduct อยู่ที่ 5,000 บาท ราคาก็จะเป็น 10,200 บาท ถ้าเป็นรถซ่อมอู่ก็คือ 1-15 ปี ลูกค้าเลือกซ่อมอู่มี deduct 4,000 บาทต่อครั้ง ราคา 9,200 บาทนะครับ สามารถเลือกตามยี่ห้อและรุ่นในนี้ได้เลยนะครับ ก็มีทุกรุ่นนะครับ ลูกค้า แต่ถ้าลูกค้าตกลงทำตัวนี้ก็ให้ลูกค้าต้องกรอกหนังสือก็คือเป็นจดเป็นกระดาษแบบฟอร์มว่ารับทราบว่าต้องจ่ายค่าเสียหายส่วนแรกเท่าไหร่นะครับ เพียงแค่นั้นก็สามารถทำประกันภัยได้แล้วนะครับ ก็คือราคาโดยเฉลี่ยก็ประมาณครึ่งหนึ่งของราคาประกันแบบปกตินะครับ เช่นราคา ตัวนี้นะครับ Honda Brio ราคาปกติก็เกือบ 20,000 นะครับ แต่ว่าถ้ามาซื้อเป็นแบบมิตรแท้หนึ่งเดียวตัวนี้ราคาก็แค่ประมาณครึ่งเดียว แต่เราคุ้มครองให้ทั้งคันนะครับ ก็คือถ้ารถหายทุนประกัน สมมติว่าทุนประกัน 500,000 ถ้ารถหายก็จ่าย 500,000 เหมือนกันเลยกับประกันชั้น 1 ทั่วไป แต่ว่าตัวเนี้ย ลูกค้า ประหยัดลงไปเยอะนะครับ ก็คือ สมมุตินะครับ สมมุติว่าซื้อตัวนี้ซ่อมห้างถ้า ราคาปกติก็คือ 20,000 บาท เราจ่าย 20,000 ปีแรก แต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่มีการเคลมเลย เราก็เสียไปเปล่าๆ 20,000 นะครับ แต่ถ้าลูกค้ามาเลือกตัวนี้นะครับ ก็คือจ่ายแค่ 10,000 กับ 200 บาท ถ้าลูกค้า ไม่มีเคลมเลยลูกค้าก็จ่ายเพียงแค่นี้นะครับ ก็คือ 10,200 บาททั้งปี แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่มีเคลมแล้วก็เป็นฝ่ายผิด ถ้าเคลมเป็นฝ่ายถูกลูกค้าก็จ่ายแค่นี้นะครับ ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม แต่เมื่อไหร่ที่ลูกค้าเป็นฝ่ายผิดไปชนเขาก่อน ถ้าเกิดชนเขาแล้วรถเราไม่เป็นไรเราก็ไม่ต้องซ่อมตัวนี้ก็ยังไม่ต้องจ่ายนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ต้องซ่อมรถเราด้วยเราก็จ่าย 5,000 บาท 5,000 บาทก็ได้ซ่อมรถเราด้วย ได้ซ่อมรถคู่กรณีด้วย ก็ถ้าเป็น 5,000 บาทบวกเข้าไป 5,000 ก็ 15,200 บาทก็ยังไม่ถึงนะครับ ชนได้ถึง 2 ครั้งนะครับ เป็นฝ่ายผิดได้ถึง 2 ครั้ง ก็ถึงจะ เท่ากับราคาปอน1ปกติเลย ตัวนี้ลูกค้าลองพิจารณาดูนะครับ ถ้าไม่มีความเสี่ยงมาก ผมก็แนะนำว่าให้ลูกค้าซื้อประเภท 1 มิตรแท้หนึ่งเดียวตัวนี้ดีกว่านะครับสงสัยข้อมูลสอบถามที่ตัวแทนนะครับ สวัสดีครับ